วันนี้เราก็จะมาอยู่กับสัตว์ที่มีชื่อว่า Chimera นะครับ เป็นตัวที่เข้ามาเฉพาะอีเวนต์ช่วงนี้นะครับ จะเกิดในเกาะ พี วี พี นะครับ ก็ไปหากันได้ นี่เป็นตัวนี้นะครับ เป็นบอสระดับ A นะครับ สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนได้นะครับ มีหัวสามหัวแล้วก็เป็นชิ้นส่วนปีกชิ้นส่วนหางนะครับ ต่อมาเราก็จะพาไปดู skill ของเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เราจะมาลองกับแมงมุมนะครับ skill ส่วนใหญ่เขาจะเป็นสายฟ้านะครับ เนี่ยผ่าลงมาก็เป็นสายฟ้านะครับ แล้วก็ไอ้ตัวงูก็จะเป็นบอลนะครับ เป็นบอลสายฟ้าเหมือนกัน เนี่ยตัวแพ้ก็จะ พ่นสายฟ้ารอบตัวนะครับ เป็น เอ โอ อี นะครับ skill นี้เหมาะกับการ ใช้ตีเสาโทเทมมากเลยนะครับ แล้วก็มีพ่นไฟด้วยนะครับ นี่ก็จะมีประมาณสี่ skill นะครับ ก็จะมี skill ทั้ง damage เดี่ยวแล้วก็ damage หมู่นะครับ ลองอีกตัวละกัน นี่ ตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็น skill ต่อเนื่องนะครับ ไม่แรงมากนะครับ แต่ว่าเป็น skill ต่อเนื่อง สำหรับ skill ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองขี่ดูนะครับว่ามันวิ่งเร็วไหม ก็วิ่งไม่เร็วนะครับ เท่ากับ พวกสิงโตปกตินะครับ แล้วก็กดเร่งความเร็วไม่ได้ด้วย ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่คนสนใจมาก เปลี่ยนชิ้นส่วนไม่ได้นะครับ นี่ sparrodact นะครับ เดี๋ยวเราลองดู ว่าจับมาเลี้ยงแล้วมันมี skill อะไรบ้าง ปึ๊บ นี่เป็นปล่อยบอลอีกแล้วนะครับ เฮ้ย แล้วก็ยิง เหมือนจะแรงมากเลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นตัวตีเดียวนะครับ แต่ว่าค่อนข้างแรง นี่นะครับ ก็ skill แรงอยู่นะครับ ก็เป็นบอสระดับ A นะครับ เจ้าตัวนี้ นี่ stat ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมไม่ได้ปั้น skill ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราลองขี่ดูนะครับ อืม ตัวนี้ก็บินช้านะครับ จะบินเหมือนพวกพวกแมวพวกมังกรพวกค้างคาวนะครับ นี่ แต่จะมีพลังงานเป็นของตัวเองนะครับ สังเกตที่ซ้ายมือล่างนะครับ จะมีพลังงานเป็นของตัวเอง แล้วก็สามารถบินหยุดนิ่งได้นะครับ เจ้าตัวนี้ แต่ว่าบิน บินช้านะครับ มัน เรียกว่าบินล่อนดีกว่านะครับ ล่อนเฉยๆ ถ้าถ้าจะเอามาบินเร็วๆไม่น่าจะเหมาะนะครับ เดี๋ยวลองดู skill อีกนิดนึงนะครับ ปึ๊บ อ่ะ แรงนะครับ แต่ว่าเสียดายที่เป็น skill damage เดียวนะครับ ไม่ใช่ skill damage หมู่ นี่ลองไปเลยนะครับ เห็นชัดๆ ปึ๊บพ่น โอ้โห แรงอยู่นะ ขนาดไม่ได้ปั้นนะครับ ปึ๊บ นี่ก็จะมีประมาณสาม skill นะครับ พ่น ลูกเล็กๆ แล้วก็พ่นลูกไฟ แล้วก็เป็นดาวตกลงมาจากฟ้านะครับ ส่วนอีกตัวนะครับที่เราจะมานำเสนอวันนี้ก็คือนี่มังกรกระดูกนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนใส่เขาใส่ปีกใส่หางได้หมดเลยนะครับ นี่เป็นบอสระดับ A เหมือนกันนะครับ มาลองดู skill กัน ก็จะเป็นบอลไฟนะครับ นี่ปล่อยบอลไฟ แต่ว่า skill ค่อนข้างช้านะครับ มันปล่อย skill เรื่อยๆอยู่นะครับ ปล่อย skill เร็วนะครับ แต่ว่า skill มันช้าเนี่ย จะสังเกตว่ามัน ความถี่การปล่อย skill มันปล่อยบ่อยอยู่นะ แต่ว่ามันค่อนข้างช้า เนี่ยเหมือนลูกไฟจะสามารถ พัดไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ลูกไฟดิเป็นพายุ เนี่ยพัดเข้าปิวเลย นี่นะครับ skill มันช้ามากเลย ถ้าเอาไป พี วี พี น่าจะ ไม่ทันนะครับ น่าจะโดนเขาตบ อ้าว แมงมุมรีเลือดแล้วนะครับ อย่าบอกนะว่าติด bug น่าจะติด bug นะครับ ระยะ skill ไม่ถึง เราลองดู ปึ๊บ แต่ว่าโจมตีถึงนะครับ เป็นโจมตีธรรมดานะครับ ที่มันพ่นควันเขียวๆออกมา เดี๋ยวเราเรียกใหม่แล้วกัน ปึ๊บ นี่นะครับ นี่การโจมตีธรรมดามันจะพ่นควันเขียวๆออกมานะครับ ถ้าปล่อย skill จะเป็นนี้นะครับ ปล่อยเป็นลูกไฟออกมา นี่เราจะปล่อยลูกไฟ ประมาณสามลูกนะครับ แล้วก็จะปล่อยพายุอีกสองอัน นี่แล้วก็พ่นธรรมดา ก็สำหรับการใช้งานก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับตัวนี้ เพราะว่ามันปล่อย skill ช้านะครับ skill มันช้า มาลองขี่กันดูนะครับ ว่าบินไวไหม อืม ก็การบินก็เป็นการบินเหมือนนกนะครับ นี่ แต่ว่าบินไวนะครับ น่าจะบินไวเท่ากับนกเลย เผลอๆอาจจะไวกว่า นี่คือบินปกตินะครับ ไม่ได้เร่งความเร็ว อันนี้คือบินเร่งความเร็วนะครับ รู้สึกว่าจะบินไวอยู่นะ นี่ ถ้าเอามาใช้บินก็ ใช้ได้นะครับ บินเท่ๆนะครับ แต่ถ้าเอามา ปั้นไว้ต่อสู้ไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า skill มันช้ามากเลย วันนี้เราก็มาแนะนำสามตัวนะครับ ที่เป็นบอสระดับ A ที่คนค่อนข้างจะสนใจนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อยู่ในช่วงอีเวนต์ ก็ไปหาจับกันได้นะครับ ที่เกาะ พี วี พี นะครับ แต่รู้สึกว่าจะหายากนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนค่อนข้างตีกันเยอะนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้เราก็พามา ดูสัตว์บอสสามตัวนะครับ เผื่อใคร ใช้ตัดสินใจก่อนจะจับมาเลี้ยงนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ